สวัสดีครับ พอดีอันนี้เป็นคลิปพิเศษเฉพาะกิจอีกอันหนึ่งนะครับ คือ สำหรับบางท่านที่ ยังดู YouTube Vanced ตัวนี้ครับ ตัว YouTube ปกติที่เราดูกันตัวนี้ มันดูแล้วมันก็ยังมีโหลดมีอะไรต่างๆอยู่นะครับ ผมสังเกตนะ อย่างวิธีการของผมอ่ะมันเหมือนกับใช้สำหรับพวกYouTube Premium นะครับ ประมาณนี้ ที่ผมลองดูนะ YouTube Premium ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ นะครับ แต่ว่าทีนี้ ประเด็นคือ บางท่านก็ยังแก้ไม่หายถูกไหมครับ ดังนั้นผมก็เลยจะมา สอนวิธีติดตั้ง YouTube ของจริงเลย แต่ว่าเป็นลักษณะเป็นแบบ Gbox เป็น background นะ วิธีการคือ อย่างแรกเราเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ เราเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะ แล้วเราก็ เราผมไม่อนุญาตแจ้งเตือนนะ ถ้าใต้เป็นเบราว์เซอร์พื้นฐานนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Gbox Lab เนี่ยครับ gboxlab.com เข้าไปที่นี่ อย่างแรกคือดาวน์โหลดตัวนี้ไปก่อนนะครับ ดาวน์โหลดติดตั้งนะครับผมก็ดาวน์โหลด 72 เมกนะครับ ดาวน์โหลด ปึ๊บนะครับ มันก็จะให้ดาวน์โหลดเห็นไหมครับเนี่ยผมมีอยู่แล้ว ดาวน์โหลดเสร็จนะครับทำการติดตั้งไปนะครับ ตัวนี้นะ ก็กดติดตั้งปกติเลย นะครับ กดติดตั้งไป นะครับ แล้วก็รอมันแป๊บนึงครับ รอมันติดตั้งนะติดตั้งเสร็จนะครับอย่าเพิ่งออกไปไหนนะครับ อันนี้ผมลบ cache มันออกไปเลยนะ ลบออกไป ปึ๊บเสร็จกลับไปที่กด App Available นะครับ เห็นไหมครับจะเหมือนวิธีการที่เราทำ Google Map แต่ว่าทีนี้เรามาใช้เป็น YouTube แทน อันนี้ครับเราตัดปัญหา เนี่ยครับมี YouTube กับ YouTube Music ผมก็กดไป นะครับ แล้วกดดาวน์โหลด นะครับ100กว่าเมกถูกไหมครับดาวน์โหลด กดรายละเอียดไปเพื่อจะดูเพื่อจะเตรียมติดตั้ง เห็นไหมครับ มัน122เมกนะครับ ผมจะเสร็จละโอเคเสร็จแล้วแล้วก็กดติดตั้งไป นะวันนี้เราติดตั้งจากตัวเว็บ ตัวโดยตรงของมันเลยนะครับ หรือบางท่านจะอาจจะติดตั้งผ่านทางหัวเว่ยก็ได้นะครับทีนี้เราติดตั้งเสร็จแล้ว ผมเคลียร์ บางท่านอาจจะอยากได้ YouTube Music อีกก็ไปกดติดตั้งนี้เห็นไหมครับมี YouTube Music อีกตัวหนึ่ง ก็กดติดตั้งไปเหมือนเมื่อกี้นี้เลยเสร็จแล้ว ทีนี้เรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงนี่เห็นไหมครับ YouTube มันจะขึ้นมาละ เห็นไหมครับทีนี้เราก็ดูได้ปกติละ นะครับ แต่ว่า YouTube นี้คือมันจะล็อกอินโดยที่ เขาเรียกว่าไงนะเปิดโดยที่มีGbox run ข้างหลัง ครั้งแรกก็เปิดช้าหน่อยครับ ครั้งแรกแค่ครั้งแรกนะที่เปิดช้าเพราะมัน initialize กับตัว Gbox Lab ที่เรามี นะครับรอแป๊บหนึ่ง อันนี้ผมติดตั้งให้ดูนะว่าปกติผมไม่ได้ใช้ตัวนี้แล้วผมใช้แวนนะครับใช้ตัวพรีเมียมมันไม่ค่อยมีปัญหา นะครับจะนานหน่อยครับตอนแรก แค่ครั้งแรกครั้งนี้ครั้งเดียวครับเพราะต่อไปมันจะไม่นานแล้วครับ นะครับ ไม่มั่นใจนะว่าเสียงลมมันเข้าไปใน ตัวนี้หรือเปล่า นะครับ เรียบร้อย นะครับแล้วก็จะดู YouTube ได้ปกติแล้วทีนี้ก็คุณจะล็อกอินจะทำอะไรก็ได้นะนี่บังเอิญผมล็อกอินอยู่แล้ว นะครับมันก็ดึงที่ล็อกอินมา เห็นไหมครับทีนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาละ นะครับก็มันก็เหมือน YouTube ปกติเลยคุณจะ สมมติผมเอาปิดโปรแกรมไปเลยปิด YouTube ไปเลยเนี่ยสมมุติผมจะดู YouTube ใหม่ นะครับสังเกตไหมว่ามันจะต่างกับแว้นตรงนี้แว้นมันจะเปิดแล้วขึ้นเลย ผมเลยไม่ค่อยชอบใช้เท่าไหร่นิดนึงครับเพราะมันต้องรัน Gbox ก่อน แต่พอหลังจากเปิดเข้ามาแล้วมันก็จะเร็วแล้วครับมันก็ไม่ช้าละ นะครับ เห็นไหมครับนะก็จะขึ้นมาละ นะครับสมมุติว่าเราเปิดไปสักอันนึง เนี่ย มันก็ใช้งานได้ปกติครับเหมือนกับ YouTube ปกติเลยนะครับคุณก็แบ่งจอได้ปกติ เห็นไหมครับเหมือนกันเห็นไหมครับแบ่งจอแล้วใส่ Google Map อะไรคุณก็ทำได้เหมือนปกติเลย นะครับ แต่มันจะช้ากว่านิดนึงสังเกตไหมครับว่ามันจะช้ากว่าเนี่ยครับ แต่มันก็ทุกอย่างก็จะเหมือน YouTube ปกติเลย นะครับ เนี่ย ก็มีเหมือนกันก็ไอระบบอะไรนะไอ Pic to Pic เหมือนกันเห็นไหมครับ หน้าตามันจะเหมือนกัน เห็นไหม นะครับ เต็มหน้าจอแสดงซ้อนหน้าจอไม่ต้องเห็นไหมครับ Pic to Pic มีเหมือนกัน นะครับตั้งที่ตั้ง Pic to Pic ไว้ว่า เวลาเข้าเกียร์หรืออะไรพวกนี้ครับอย่างเงี้ยผมเข้าเกียร์ เห็นไหมครับแล้วเข้ากลับมาเป็น P อ้าวไม่ขึ้นดังนั้น <laughs> ปกติมันจะขึ้นนะโอเคประมาณนี้นะครับ ก็ แล้วแต่ชอบนะบังเอิญผมไม่ค่อยชอบใช้ผมก็เลยไม่ได้ใช้วิธีนี้ โอเคส่วนจะใครไม่ชอบหรืออะไรยังไงก็กดออกก็เหมือนเดิมครับกดอย่างนี้ แล้วกดถอนติดตั้ง นะครับประมาณนี้โอเคเดี๋ยวผมเอาคลิปไปลงไปให้โอเคครับสวัสดีครับ